วันนั้นก้าวแรกในชีวิตเริ่มต้นได้ด้วยความสามารถและแรงสนับสนุนวันนี้คุณมั่นใจได้กับก้าวต่อไปที่มั่นคงเพียงตัดสินใจใช้ความสามารถของคุณมาเป็นผู้ร่วมธุรกิจกับยูน l e v e r อร์ด้วย a v i o n อธุรกิจเครือข่ายที่เติบโตสู่ตลาดโลกอย่างรวดเร็วให้คุณก้าวสู่การเป็นนักธุรกิจเงินล้านเหมือนเขาเหล่านี้มาเติมเต็มความฝันด้วยศักยภาพของคุณ ไปกับธุรกิจเครือข่าย a v i ว n s ในงาน Avions Grow Together โตไปด้วยกันพบกันเสาร์ที่4มิถุนายนห้องบอลรูมศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจเวลา14นาฬิกาสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ร่วมธุรกิจ Avions หรือโทร02-554-2655 a v i ว o n สนับสนุนทุกความสามารถ Avions ภาคธุรกิจผลิตภัณฑ์ชั้นสูงของยูน lever โทร02-554-2655